สถานการณ์ในครึ่งปีหลังเนี่ยสำหรับธุรกิจร้านอาหารไม่ง่ายแน่นอน เราก็จะต้องการการปรับตัวที่ค่อนข้างเยอะ ก็จะมีประมาณ สิบ ข้อหลักๆ ที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆ เราก็จะพยายามสรุปแต่ละข้อในแบบที่สั้นที่สุดเพื่อให้ทุกคนได้เห็นประโยชน์กันนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็สืบเนื่องจากที่ผมกำลังจะจัดงาน Thailand Restaurant Conference เข้าใจว่าถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็คงเหลือเวลาอีกประมาณแค่ หนึ่ง วันถึง สอง วันเนาะเพราะเราจะจัดงานวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายนนี้ แต่ว่าช่วงเวลา สอง เดือนที่ผ่านมา ผมมีโอกาสได้ไปคุยกับ speaker ทั้ง ยี่สิบ กว่า session แล้วก็ประมาณสัก สามสิบ คน แต่สิ่งที่ทุกคนพูดเหมือนกันหมดก็คือสถานการณ์ในครึ่งปีหลังเนี่ยสำหรับธุรกิจร้านอาหารไม่ง่ายแน่นอน เราก็จะต้องการการปรับตัวที่ค่อนข้างเยอะ ผมเลยรู้สึกว่าไอ้ความรู้ดีๆในงานมันก็โอเคแหละ ตลอด สอง วันเต็มๆเนี่ยก็คงได้ความรู้กัน แต่ก็คงมีอีกหลายคนที่ดูช่องนี้อยู่ดูคลิปนี้อยู่แล้วไม่ได้มีโอกาสมางาน ผมก็เลยถือโอกาสเอาเนื้อหาคร่าวๆที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับวิทยากรหรือเจ้าของร้านขนาดใหญ่ทั้ง สามสิบ คนเนี่ยมาแชร์กับทุกคนกันโดยที่ก็จะมีประมาณ สิบ ข้อหลักๆ ที่ผมรู้สึกว่าดีว่ะแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าคือเนื่องเนื่องจากผมไม่ใช่กูรูหรือเป็นวิทยากรที่จะมาพูดบนเวทีในเรื่องนั้นๆ ฉะนั้นเราก็จะพยายามสรุปแต่ละข้อในแบบที่สั้นที่สุดเพื่อให้ทุกคนได้เห็นประโยชน์กันนะครับเราต้องบอกว่าหลายๆข้อที่เขาพูดให้เราฟังอ่ะเฮ้ยมันเป็นข้อที่แบบเฮ้ยไม่เคยคิดเลยว่าเออว่ะมันจะมีเรื่องแบบนี้ด้วยเออว่ะมันมีวิธีคิดแบบนี้อยู่ฉะนั้นผมว่าวันนี้สิ่งที่เรามาฟังเรามาฟังกับคนที่เขามีประสบการณ์เรื่องนี้จริงๆแล้วเขาผ่านเรื่องนี้มาจริงๆข้อแรกเลย P ที่สำคัญที่สุดธุรกิจก็ยังเป็น P Product นะครับเราก็เคยได้ยินแหละว่าเดี๋ยวนี้มันก็มี P Promotion P Place ทำเลที่ดีทำการตลาดสื่อสารออกไปให้ดีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว P ที่ยังสำคัญต่อธุรกิจมากที่สุดก็ยังคงเป็น P Product เป็นสำคัญเลยผมมีโอกาสได้ไปคุยกับเชฟชินเจ้าของร้าน No Name Noodle ที่เป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็ Guts Damn Good คือทีกับละลินก็ทุกคนคงรู้จักแบรนด์ไอศครีม Guts Damn Good สองแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่าทำการตลาดออนไลน์ไม่เยอะเลยแต่กลับเป็นแบรนด์ที่มีคนพูดถึงมาตลอดเวลาแล้วก็ยังขายดีจนถึงทุกวันนี้สิ่งที่เราเห็นจากสองแบรนด์นี้เลยก็คือเขามีความใส่ใจในเรื่อง Product มากคนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าไอศครีมมันก็คือไอศครีมอ่ะมันจะไปสุดได้ถึงแค่ไหนกันรวมไปถึงราเมงราเมงก็คือราเมงโอเคราเมงอาจจะมีเส้นที่มันนุ่มซุปที่มันอร่อยเข้มข้นแต่เชฟชินเขาดูแลเส้นราเมงเหมือนเขาพยายามหวีผมอ่ะถ้าถ้าใครลองไปเห็นในคลิปที่มีเคยมีการสัมภาษณ์ก็จะเห็นว่าคือเขาใส่ใจ detail มากเขาเลยบอกว่าเขาไม่คิดว่าถ้าเกิดเขาทำมากกว่าสี่สิบชามต่อวันแล้วเขาจะทำราเมงออกมาดีได้เขาเลยทำแค่สี่สิบชามครับและนั่นก็เป็นการตลาดที่ทำให้คนรู้สึกว่าทุกคนจะต้องเป็นหนึ่งในสี่สิบชามต่อวันนั้นที่ได้มีโอกาสมากินรวมไปถึง กัดแดมกูดที่เขาก็มีการพัฒนารสชาติตลอดเวลา พัฒนาส่วนผสมตลอดเวลา มันทำให้เราไม่ได้รู้สึกว่าการจ่ายกับไอศครีมถ้วยละ หนึ่งร้อย บาทมีราคาแพง เพราะคนรู้สึกคุ้มค่ากับการได้กิน อันนี้เป็นข้อแรกที่เราได้เรียนรู้เลยว่า P- Product ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งหนึ่งในธุรกิจ ข้อที่ สอง ที่เราได้เรียนรู้เลยก็คือตัว personal brand ครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าปัจจุบันนี้โซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตเราในทุกๆวัน แล้วก็ตั้งแต่เกิดยุค TikTok ขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ทุกคนสามารถมามีตัวตนในออนไลน์ง่ายกว่าตอนที่เรามี Facebook หรือตอน YouTube เพราะว่ามือถือเครื่องเดียวมันตัดต่อคลิปมันเล่าได้เลย แล้วก็ TikTok ไม่ชอบอะไรที่ไม่ค่อยเห็นหน้าคนอะถ้าถ้าทุกคนลองสังเกตให้ดีมันเลยทำให้แบรนด์ทั้งหลายก็เลยต้องเลือกเอาหน้าคนออกมา แล้วจะเป็นใครที่ represent หรือเล่าเรื่องแบรนด์ได้ดีกว่าเจ้าของ มันไม่มีแล้วถูกไหมครับ มันก็เลยทำให้ปัจจุบันน่ะการที่เราจะเห็นเจ้าของร้านหรือเจ้าของธุรกิจออกมามีตัวตนมาให้ความสุขมาให้ความรู้กับคน มันกลายเป็นเรื่องปกติเลย ตั้งแต่ยุคแรกนะเราเห็นคุณตันสมัยก่อนเป็นคุณตันโออิชิก็เป็นคุณตันอิชิตันถูกไหมเราเห็นใครอีก หรือแม้กระทั่งในต่างประเทศเราเห็นอีลอน มัสก์เราเห็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กในประเทศไทยก็เริ่มมีหลาย ๆ คน เราเลยเริ่มเห็นว่าร้านอาหารขนาดเล็กหลาย ๆ ร้านเนี่ยเริ่มออกมาทำ personal brand มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นใครอะน้องอาร์มจากกูซันเดย์เป็นร้านกาแฟที่อยู่นอกเมืองนนทบุรีเลย แต่กลายเป็นว่าคนก็รู้จักเขาเชฟบิ๊กอยากทำไม่อยากกิน แล้วก็เป็น Top Chef Thailand เป็นเชฟด้วย เล่าเรื่องเก่งทำคลิปดีทำแบบง่ายๆถ่ายมือถือก็กลายเป็นที่รู้จัก หรือแม้กระทั่ง speaker ของเราสองคนเป็นร้านอาหารที่เรียกว่าขนาดไม่ใหญ่ ค่อนไปทางเล็กด้วยซ้ำอย่างเป้กุ๊กขี้เมา ผมจำได้ว่าผมดูคลิปเขาตั้งแต่ประมาณแบบ สองถึงสาม หมื่น sub ทุกวันนี้เขากลายเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังคนตาม หกเจ็ด แสนคนไปเรียบร้อยแล้ว ร้านเองเขาก็เติบโต หรือว่ามังจากกาแฟคุณพระ เคยเป็นนักดนตรี เคยเป็นพนักงานชงกาแฟณวันนี้เปิดร้านกาแฟเขาบอกว่าร้านกาแฟเขาเล็กมากแล้วอยู่จังหวัดลพบุรี แต่กลายเป็นว่าคนตามเขาหลายแสนคน แล้วก็มีโอกาสทางธุรกิจเข้ามามากยิ่งขึ้น กาแฟเขาก็ขายดีมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเราไม่ได้มีงบการตลาดเยอะ เราไม่ได้มีงบไปทำให้แบรนด์เราเป็นที่รู้จักได้เยอะ เราลองทำตัวเองให้เป็นที่รู้จัก แต่ต้องเป็นที่รู้จักในมุมที่ดีนะครับ ผมต้องย้ำเสมอก่อน การส่งคุณค่าให้กับลูกค้า ส่งความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าก็จะส่งผลต่อแบรนด์ด้วย นั่นคือข้อที่ สอง ในเรื่องของการทำ personal brand แต่ถ้าฟังมาถึงตรงนี้อยากจะบอกว่านี่คือแค่ สอง จาก สิบ ข้อนะ คลิปเนี่ยจะเป็นคลิปที่ยาวมากครับ ผมพูดเลยว่าคลิปที่ยาวมาก แต่ผมเชื่อว่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์กับทุกคนแน่นอน แล้วก็เลยบอกทีมตัดว่าซัดเต็มเลย ไม่ต้องตัดหรอกข้อที่ สาม คือเราต้องรู้จัก refresh แบรนด์ใหม่ตลอดเวลา คือทำแบรนด์ของเราที่มีอายุแล้วให้กลับมาใหม่มากขึ้น เนื่องจากได้ไปคุยกับวิทยากรอย่างตุลจาก Burger King แล้วก็พี่จุ๊บจาก Coffee Club สองแบรนด์นี้ต้องยอมรับว่าเป็นแบรนด์ที่เข้ามาในประเทศไทยเป็นระยะเวลานานมากแล้ว แล้วก็ลูกค้ายุคแรกที่เคยมาใช้บริการ สอง แบรนด์เนี่ยอาจจะเติบโตแล้วก็เลิกใช้บริการ สอง แบรนด์นี้ไปแล้ว แต่นั่นหมายถึงว่าถ้าลูกค้าที่เคยมาใช้บริการเขาเลิกใช้บริการ แต่ลูกค้ากลุ่มใหม่ดันไม่ใช้บริการเขากลายเป็นว่าแบรนด์ก็จะเริ่มตายไปเรื่อยๆถูกไหมครับ แต่สังเกตเห็นอะไรไหมสองแบรนด์นี้ไม่ว่าจะเป็น Burger King หรือ Coffee Club ทำไมแบรนด์เขายังดูใหม่อยู่ตลอดเวลาทำไมแบรนด์เขามีการสื่อสารกับลูกค้าเหมือนเป็นเพื่อนเลย แล้ว engagement ในออนไลน์ของ สอง แบรนด์นี้ก็ดีมาก เขาเรียกว่าการ refresh brand ครับ ซึ่ง refresh brand ในที่เนี่ยเราอาจจะทำการ rebranding ออกแบบโลโก้ใหม่เลยก็ได้ อย่าง Coffee Club เขาก็ออกแบบโลโก้ใหม่ แล้วก็อย่าง Burger King ก็มีการปรับใหม่นิดนึง แต่ว่าสิ่งที่เขาปรับเลยเนี่ยคือวิธีการสื่อสารวิธีการทำ Product ที่มันตอบโจทย์ลูกค้ายุคใหม่เพิ่มมากยิ่งขึ้น อย่างสิ่งที่ทำให้ Coffee Club ซึ่งเป็นแบรนด์ที่จับคนต่างชาติหรือ expat กลายมาเป็นจับกลุ่มลูกค้าคนไทยได้มากขึ้น เพราะเขาทำเมนูตัวเองให้ localize มากขึ้น เขาเข้าใจลูกค้าคนไทยมากยิ่งขึ้น และจุดเปลี่ยนคือเขาทำ Coffee Subscription ครับ จากแต่ก่อนเนี่ยคนจะคิดถึงกาแฟก็จะนึกถึงร้านกาแฟเลย จะไม่ได้นึกถึง Coffee Club แต่ว่า Coffee Club เขาก็คิดว่าเฮ้ย ฉะนั้นเขามั่นใจว่ากาแฟเขาดีเขาขอให้คนเนี่ยมาลอง แต่ถ้าคนติดใจกาแฟแบรนด์อะไรแล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยนแบรนด์เขาเลยบอกว่าโอเค สมมุติแก้วละหนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าซื้อ ห้า แก้วเหลือ เก้าสิบ แต่ถ้าซื้อ สิบ แก้วเหลือ แปดสิบ ถ้าซื้อ สิบห้า แก้วเหลือ หกสิบ บาท และนั่นหมายถึงเมื่อคุณซื้อ voucher ขนาดนั้น สิบ แก้ว สิบห้า แก้วคุณจะยอมทิ้งเหรอครับ คุณก็กลายเป็นว่าคุณก็จะต้องกลับมาหาแบรนด์มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น ถามว่าแบรนด์รายได้ลดไหมแบรนด์รายได้ลดแน่นอน แต่ข้อมูลน่ะเขาบอกไว้ว่าแน่นอนว่ากำไรของกาแฟมันลดลง แต่ตัวกาแฟไม่ขาดทุนนะ เพราะกาแฟต้นทุนก็ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมก็อยู่ประมาณแก้วละสมมุติ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท เขาขาย ห้าหกสิบ เขายังก็ได้กำไรอยู่ แต่สิ่งที่ได้มากขึ้นคืออะไร ลูกค้าเปิดใจในการทานอาหารมากขึ้น ticket size ก็ใหญ่มากขึ้น อัตราการมาทานซ้ำของลูกค้าก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น นี่คือการปรับตัวหรือแม้กระทั่ง Burger King ที่ออกไก่ทอดหาดใหญ่ Burger King แบรนด์บอกแล้วว่าขายเบอร์เกอร์แต่เขาก็ localize แล้วเอาเมนูไก่ทอดหาดใหญ่มาขาย ก็กลายเป็นว่าก็ได้ใจคนรุ่นใหม่ไป อันนี้คือข้อที่ สาม ในเรื่องของการปรับภาพลักษณ์แบรนด์ให้ยังดูใหม่ในสายตาลูกค้าอยู่ตลอดเวลา ข้อที่ สี่ ครับ คือการทำ อาร์ แอนด์ ดี หรือ Research Development นี่คือสิ่งที่น่าจะมีร้านอาหารในประเทศไทยน้อยมากทำอ่ะส่วนใหญ่เราก็พยายามจะคิดเมนูใหม่ๆ ที่ดึงดูดลูกค้าถูกไหมครับ นั่นก็คือเรายังในอยู่ในรูปแบบของร้านอาหารอยู่ แต่ว่าหลังๆที่เราเริ่มไปคุยกับ chain ร้านอาหารมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เบสตำมั่วอย่างเงี้ยหรือพี่แต่ง After ยำที่เขาไม่ได้ขายแค่ยำเขาไม่ขายแค่ส้มตำละเขาขายน้ำปลาร้าเขาขายน้ำยำ ในอ้วนเย็นตาโฟ จากร้านขายก๋วยเตี๋ยวสตรีทฟู้ดจะเริ่มไปทำก๋วยเตี๋ยวแบบ ready to eat อ่ะก็คือแบบเทน้ำร้อนแล้วกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็น instant noodle ได้เลย พวกนี้มันจะมาได้ยังไงถ้าไม่ใช่ อาร์ แอนด์ ดี ผมผมได้คุยกับโทฟุซังที่เขาเขาใส่ใจเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี แล้ว อาร์ แอนด์ ดี นี่แหละที่จะทำให้ประเทศไทยกลายไปเป็นครัวของโลกได้ ฉะนั้นวันนี้หลายๆร้านอาหารเขาบอกว่าถ้าเขาแคร์เฉพาะลูกค้าหน้าร้านมันคงไม่พออีกต่อไป ถ้าเขาแคร์ลูกค้าเฉพาะ Delivery รัศมีในการรับลูกค้าก็ยังมีจำกัดอยู่ แต่ถ้าเขาสามารถเปลี่ยนจาก Restaurant ให้กลายเป็น food retail คือขึ้น shelf ขายบนห้าง สามารถส่งผ่านระบบโลจิสติกปกติ และทำให้ส่งหาลูกค้าได้ทั่วประเทศเลย นั่นหมายถึงโอกาสฐานลูกค้าก็จะใหญ่มากยิ่งขึ้น เพราะว่าโซเชียลมีเดียปัจจุบันมันทำให้ลูกค้าทุกคนสามารถรู้จักแบรนด์ทั้งที่แบรนด์ไม่ได้อยู่ในจังหวัดนั้นได้ นั่นหมายถึงว่าเจ้าของร้านอาหารทุกคนจะต้องเริ่มทำการบ้านแล้วว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราเป็นร้านข้าวมันไก่ จะทำข้าวมันไก่ยังไงโดยไม่ต้องมีเชฟ ถ้าเราจะต้องหุงข้าวทุกวันวันละ สามสี่ หม้อ เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้หุงข้าวรอบเดียวแล้วใช้ได้ถึงตอนเย็นแล้วคุณภาพยังดีเหมือนกันหมด เอ๊ะ ถ้าเกิดเราจะต้องทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวตลอดทุกๆวัน เราจะทำซุปเบสยังไง เราจะทำเป็นผงยังไง ที่ทำให้เราสามารถขยายสาขาและคุมคุณภาพได้ง่าย พวกนี้มันต้องการการวิจัยเข้ามา ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ หน่วยงานภาครัฐเขาก็มีการสนับสนุนเรื่องพวกนี้เยอะมาก แล้วก็อย่างในงาน Thailand Restaurant Conference เนี่ย ก็มีหน่วยงานอย่างอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งชาติมาออกบูธเหมือนกัน แล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับผอ.เขาบอกว่าเฮ้ยเขามีทุนเยอะมากเลยนะในการวิจัยพวกนี้แล้วก็เป็นทุนให้เปล่าด้วย แต่ปรากฏว่าไม่ค่อยมี SME Food โดยเฉพาะร้านอาหารเข้าไปขอทุนเท่าไหร่ ฉะนั้นนี่ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้เราได้ทุนมาวิจัยฟรี โดยใช้เงินของภาครัฐที่เราเสียภาษีให้เขาทุกปีอยู่แล้ว ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นโอกาสอย่างหนึ่งที่ผมว่าร้านอาหารในยุคปัจจุบันก็ต้องเริ่มมองไว้ ข้อต่อมาครับ สเกลของร้านเนี่ยไม่จำเป็นต้องใหญ่เลย เล็กๆก็ได้ แต่สไตล์ของร้านเนี่ยแหละต้องชัดเจน เราได้มีโอกาสคุยกับร้านอย่างเช่น Paper Plane ที่เป็นร้านเหล้าและเป็น Co-working Space ด้วย เราได้คุยกับร้านกาแฟที่ชื่อ Bottomless อยู่ในซอยเลย สมัยก่อนแล้วก็กลายเป็นว่าคนเยอะได้ ผมว่าทุกคนที่มีเงินทุนไม่เยอะหลายคนน่ะเขาก็จะเริ่มด้วยร้านที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญคือสไตล์ของร้าน และจุดยืนที่ชัดเจนมากๆ ไอ้เหล่านี้แหละที่จะทำให้ร้านกลายเป็นที่รู้จักได้ หรือแม้กระทั่งร้านข้าวโซอิที่เป็นร้านข้าวซอย แต่ว่าใส่ใจเรื่องเส้น ใส่ใจเรื่องซุป แล้วทำให้ข้าวซอยเนี่ยมันร่วมสมัยทำให้คนรุ่นใหม่อยากไปกินข้าวซอยมากขึ้น เมื่อวานผมเพิ่งไลน์คุยกับเขา เขาบอกว่าข้าวโซอิกำลังไปเปิดสาขาที่ลอนดอนนะครับ ใครจะคิดว่าร้านที่เกิดมาตอนโควิด ขายแต่ข้าวซอยกำลังจะไปเปิดสาขาที่ลอนดอน นี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นเลยว่าธุรกิจคุณร้านจะเล็กไม่เป็นไร ขอให้คุณมีสไตล์ที่ชัดเจน แล้วมีจุดยืนที่ชัดเจน ธุรกิจก็เติบโตได้อย่างแน่นอน ตอนนี้เราก็ผ่านมาครึ่งทางแล้ว ก็อยากให้อดทนฟังจนจบจริงๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาว แต่ผมว่าได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ ผมก็มาข้อต่อมาครับ การตลาดแบบ Partnership ครับ เราเริ่มจะเห็นแบรนด์ ไม่ว่าจะอยู่ในธุรกิจเดียวกันอยู่คนละธุรกิจเริ่มมีการ collab แบรนด์กันมากขึ้น เราเคยได้ยินคำว่า collab ใช่ไหม อย่างล่าสุดผมก็เพิ่งเห็นเลยเนี่ยร้านตำมั่ว ร้านที่ขายอาหารอีสาน ขายส้มตำแต่เขาไป collab แบรนด์กับร้านแบบชงชาป่ะชื่อชงดีอ่ะก็กลายเป็นว่าร้านตำมั่วซึ่งมีสาขาเป็นร้อยสาขากับร้านชงดีที่มีธุรกิจไม่ได้ใหญ่มาก ก็สามารถมา collab กันได้ คือคือนะวันเนี้ยต้องบอกว่าในมุมธุรกิจกับในมุมวงการ media หรือยูทูบเบอร์เหมือนกันเลยครับ เราจะเห็นว่าปัจจุบันอะยูทูบเบอร์หรือ media ในออนไลน์เขา เขาดึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ มาได้ไงรู้ไหมเขาทำการ collab content กับยูทูบเบอร์กลุ่มอื่น ต่อเพนกวินที่ไม่ collab กับช่องนันเน็กห้าห้าห้า อาจจะดูคนละกลุ่มเลย แต่จริงๆ ถ้าเรามองดีๆ มันอาจจะมีจุดร่วมเหมือนกันก็ได้ ช่องแบบผมเป็นช่องให้ความรู้ธุรกิจ ผมก็เชื่อว่าน่าจะมีคนวัยรุ่นที่ตามช่องนันเน็กห้าห้า อยากเรียนรู้ธุรกิจ เช่นเดียวกับคนตามช่องนันเน็กห้าห้า ที่เป็นวัยรุ่น ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากมาเรียนรู้ธุรกิจกัน พวกนี้มันคือการ collab และการโยกลูกค้ากันไปกันมา ในมุมธุรกิจเราสามารถทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ผมว่าหลังจากปีนี้เป็นต้นไป เราจะเริ่มเห็นกลยุทธ์แบบ Partnership มากยิ่งขึ้น ประเด็นมันอยู่ที่ว่าทำไมเขาต้องมา collab กับเรา นั่นหมายถึงว่าถ้าเรายังมีสไตล์ธุรกิจที่ยังไม่ได้ชัดเจนมาก มันก็ไม่ได้มีเหตุผลที่แบรนด์อื่น ๆ เขาจะมาทำการตลาดแบบ Partnership กับเรา แต่ถ้าเรามีตัวตนที่ชัดเจน เรามีจุดขายที่ชัดเจน เรามีกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจน แบรนด์ที่เราจะไปทำ Partnership ด้วย เราก็จะรู้ว่าเฮ้ย บางทีมันอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกัน แต่คนละประเภทร้านก็มา collab กันได้ บางทีอาจจะเป็นคนละกลุ่มเป้าหมาย แต่น่าจะแชร์ benefit บางอย่างร่วมกันได้ อันนี้ก็จะเกิด Partnership เช่นเดียวกัน ข้อต่อมาคือการทำ Affiliate Marketing ผมว่าวันนี้เราคงไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะว่า Affiliate Marketing มันคืออะไร จะแปลภาษาไทยมันคือการตลาดแบบพันธมิตร มันคงฟังแล้วเข้าใจยาก แต่เอางี้แล้วกัน สมัยก่อนเราบอกว่าลูกค้าจะต้องทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงแทนเราคือ word of mouth ปากต่อปากถูกไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้ลูกค้าเขาก็บอกว่าเฮ้ยตัวเขาเองเขาก็มี follower นะ ตัวเขาเองเขาก็มีมีเดียในมือนะ คนตาม ห้าหมื่นแสนหนึ่งสองแสนหรือลูกค้าบางคนคนตามเป็นล้านทำไมเขาจะต้องช่วยเราโปรโมทธุรกิจของเราทั้งที่เขาก็เอาเงินมาจ่ายกับธุรกิจเรา เขาควรจะต้องมีส่วนได้ส่วนเสียกับธุรกิจเราหรือเปล่า มันเลยเป็นที่มาของศัพท์การตลาดที่เรียกว่า affiliate marketing ซึ่งเติบโตมากที่ประเทศจีนครับ และแพลตฟอร์มที่เติบโตที่สุดก็คือโตอินหรือว่า TikTok ในบ้านเราเท่านั้นเอง แล้วก็เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าธุรกิจปัจจุบันก็เริ่มมีการทำ affiliate มากยิ่งขึ้นอย่าง speaker ในงาน Thailand Restaurant Conference เนี่ยก็คือโจรสลิดโจรสลิดขายปลาสลิดอยู่ที่บางบ่อ แต่เขามีตัวแทนใน TikTok ที่หยิบตะกร้าไปขายอ่ะ สี่หมื่น คนใน TikTok เลยครับ สี่หมื่น คนเยอะขนาดไหนก็คือเอามานั่งในสนามราชมังคลากีฬาสถานอ่ะเต็มความจุอ่ะ สี่หมื่น ที่นั่งที่มาช่วยขายในทุกๆวัน แต่นั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงเขาไม่ได้ช่วยเราขายฟรีนะ เขาก็ต้องแบ่งส่วนแบ่งไปด้วย ฉะนั้นธุรกิจของเราอ่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำหลังจากนี้คือการวางโครงสร้างต้นทุนที่เราอาจจะต้องมีเงินก้อนหนึ่ง หรือมีสัดส่วนจ่ายให้กับคนที่เป็น affiliator หรือคนที่ affiliate กับเรา เอาจริง ๆ มันก็เหมือนกับแอป Delivery ที่ช่วยเราขายอะสมัยก่อนเราก็มัวแต่ด่าแอปอะเนี่ยโอ้โห เอาเราไปขายกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำนาบนหลังคนนู่นนี่ ถามหน่อยปัจจุบันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วนะ เราทุกคนเข้าใจได้ไม่ต้องมานั่งอธิบายแล้วว่าทำไม Grab ทำไม Line Man Robinhood ถึงต้องเก็บค่า จี พี เราก็เขาไปช่วยเราขายอะ Affiliate ก็เหมือนกันครับ เราก็แค่เอา margin ในส่วนที่เราต้องไปเสียกับค่าแอป Delivery ไปให้ลูกค้าเราเลย แล้วลูกค้าเราก็จะช่วยเราขาย นี่แหละคือวิธี Affiliate Marketing แต่ปัจจุบันน่ะ ใน TikTok มันอาจจะยังไม่สามารถส่ง Delivery ได้ แต่เชื่อผมเถอะอีกไม่นานมันก็ทำได้ ต่อให้เราส่ง Delivery ไม่ได้เราอาจจะขาย voucher มาแล้วให้ลูกค้ามากินที่ร้าน อันนี้ก็เป็นโมเดลที่ประเทศจีนทำเหมือนกัน ฉะนั้นผมเชื่อว่า Affiliate Marketing มาแน่นอน แล้วก็ใน session วันนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งพี่คิวคอยตอมาเล่าเรื่องนี้ จะมีแก๊สโจลจะมีแก๊สโจรสลิดมาเล่าเรื่องนี้ แล้วก็พี่เปียกจากปันได้ พี่เปียกเองอยู่เมืองจีนมาเกือบ ยี่สิบ ปี เขาก็จะเล่าเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ข้อต่อมาคือ เอ ไอ จะมาช่วยเจ้าของธุรกิจเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนครับ ณ วันนี้ เอ ไอ เข้ามาอยู่ในธุรกิจเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับเจ้าของร้านอาหารเรายังรู้สึกว่า เอ ไอ เป็นเรื่องใกล้ตัวอยู่เลย แต่ในงาน Thailand Restaurant Conference เนี่ยพี่อ้นปรินเนี่ยเขาจะมาโชว์ให้เห็นเลยว่าแค่ใช้ เอ ไอ นะ เราสามารถคิดเมนู บอกสูตร คิดคอนเทนต์ เขียนสโลแกน และทำรูปเพื่อโฆษณาได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เชฟเลย เขาแอบให้ผมดูแล้วผมอึ้งเลยว่านี่เครื่องมือ เอ ไอ มันทำได้ขนาดนี้ แล้วอีกหน่อยคนเขียนคอนเทนต์ยังจำเป็นเหรอ แล้วอีกหน่อยคนแต่งรูปแทบไม่จำเป็นแล้วนะ นี่คือเครื่องมือที่จะทำให้เราเพิ่มประสิทธิภาพ สามารถแข่งขันได้ทำคอนเทนต์ได้ทุกวัน แล้วก็ลดต้นทุนของธุรกิจลงไปด้วย นี่คือสิ่งที่โหผมผมได้คุยกับพี่อ้นแล้วรู้สึกเลยเลยว่าโลกเรามันจะเปลี่ยนไปตลอดกาลทุกคนสามารถทำคอนเทนต์ได้ ทุกคนสามารถเล่าเรื่องในแบบที่ตัวเองอยากเล่าได้แล้วเขียนไม่เก่งก็ไม่เป็นไรก็ให้ เอ ไอ เขียนเพียงแต่เราต้องสอน เอ ไอ เป็นเขาเรียกว่าการ prompt ซึ่งในงานเนี่ยเขาจะมาสอนการ prompt ร้านธุรกิจร้านอาหารด้วย เอ ไอ ข้อที่ เก้า คือเราต้องเริ่มทำธุรกิจแบบคนขี้เกียจคำว่าทำธุรกิจแบบคนขี้เกียจคืออะไร คือการใช้เครื่องมือมาช่วยนอกจากเครื่องมือ เอ ไอ ปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยเจ้าของร้านอาหารทำงานเยอะมาก อย่างในงานนะเราก็มีโอ๊ตจากเรือนเพชรสุกี้เป็น generation ที่ สาม ที่เขาพัฒนาแชทบอทโดยใช้แพลตฟอร์มแชทบอท ManyChat ที่เป็นเรียกว่า no code platform แล้วเขาลาก flow การทำงาน flow ของ user journey ของเขาขึ้นมาเองหมดเลย และทำให้เขาสามารถสร้างยอดขายหลักเป็นล้านบาทต่อเดือนจากการขาย Delivery จากการปิดลูกค้าให้เข้ามาที่ร้าน โดยไม่ต้องมีแอดมินแม้แต่คนเดียวครับ เราได้เห็นเครื่องมือ ซี อาร์ เอ็ม อย่างที่ Coffee Club ใช้ อย่าง Burger King ใช้ และเพิ่มโอกาสในการกลับมาซ้ำของลูกค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในงานเราจะเห็นแบบเทคโนโลยีแบบ คิว อาร์ เมนูที่ทำให้ลูกค้าสามารถสแกนได้โดยที่ไม่ต้องเจอกับพนักงานและสามารถคิดเงินได้เลย เหล่านี้เทคโนโลยีมันช่วยให้เราทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยที่ต้นทุนเราถูกกว่าการจ้างพนักงานหนึ่งคนอีก อันนี้เราเห็นเลยว่าเทรนด์หลังจากเนี้ยมันมาแน่นอน แล้วมันไม่ได้มาเฉพาะในประเทศไทย ที่ยุโรปที่อเมริกาที่เกาหลีที่จีนมันไปหมดแล้วครับ เหลือประเทศไทยเนี่ยยังล้าหลังกว่าคนอื่น แต่ปัจจุบันเรามีสตาร์ทอัพดีๆ มาให้เลือกใช้บริการเยอะมาก อย่างในงาน Thailand Restaurant Conference เนี่ยวันที่ สิบห้าสิบหก นี้ ก็จะมีบูธเกี่ยวกับเทคโนโลยี บูธเกี่ยวกับวัตถุดิบ บูธเกี่ยวกับ solution ต่างๆ มากกว่า ห้าสิบ บูธที่มาออกในงานให้ร้านอาหารให้ช็อปให้ได้เรียนรู้กัน แล้วก็ข้อสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญเลย แล้วเราไม่เคยนึกถึงเลย คือการทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนครับ เราเราเห็นเยอะมากใน speaker ในงาน Thailand Restaurant Conference ไม่ว่าจะเป็น Gus Damn Good No Name Noodle ชินกันเซ็น มากุโระซูชิ เปเปอร์เพลน เกือบทั้งหมดเขาทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วน แล้วสิ่งที่ชัดเจนเลยนะ เขาแบ่งการทำงานของหุ้นส่วนออกจากกันชัดเจนมาก คนนี้ทำการตลาดไป คนนี้ดูจัดซื้อไป คนนี้ดูการพัฒนาเมนูไป คนนี้ดูเรื่อง operation ไป ไม่มีใครสามารถทำได้ทุกอย่างและเก่งทุกอย่างหรอก โดยเฉพาะโลกเราทุกวันนี้ที่มันมีการแข่งขันตลอดเวลา มันมีการปรับตัวตลอดเวลา ภาระหน้าที่ที่เจ้าของร้านต้องทำต่อวัน สามถึงสี่สิบ อย่าง ไม่มีทางที่การที่เรามี สอง มือจะทำได้ทั้งหมด การมีหุ้นส่วนเข้ามานี่แหละจะช่วย แต่แน่นอนการมีหุ้นส่วนก็ทำให้กระเป๋าตังค์เราเล็กลง แต่เราก็มีโอกาสสร้างธุรกิจอย่างอื่นหรือขยายธุรกิจให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นวันนี้มันไม่ได้อยู่ในยุคของการหวงหุ้นและ แต่มันอยู่ในยุคของการทำธุรกิจแบบช่วยเหลือกัน แล้วก็เติบโตไปด้วยกันมากกว่า ฉะนั้นวันนี้ก็ทำให้เราได้เห็นเลยว่าเฮ้ยหลาย ๆ ธุรกิจที่โตทุกวันนี้แทบไม่มีใครเป็น solo founder หรือเจ้าของคนเดียวอีกต่อไปแล้ว แล้วมีอีกข้อหนึ่งที่อยากจะแถมเลย คือคือณวันนี้เราต้องเข้าใจและรู้จริงในเรื่องวัตถุดิบมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้องมี partner วัตถุดิบที่ดี อย่างในงานเนี่ยเราได้พี่โตหลายคนคงรู้จักบังโตอยู่แล้วเนาะสมัยก่อนก็ซึ่งซึ่งแกก็มาจากนักร้องแหละ แต่เดี๋ยวนี้แกก็เปิดร้านอาหารที่ชื่อว่าเนื้อแท้กับพี่ตาลสองคนนี้มันเหมือนยินหยางเลย คนหนึ่งดู operation อย่างเดียว คนหนึ่งดูวัตถุดิบอย่างเดียว แล้วอินในเรื่องวัตถุดิบจนแบบโห คนคนนี้ทำไมมีอินวัตถุดิบได้ขนาดนี้วะ เรียนรู้วัตถุดิบในเชิงลึกมาก อันนี้ก็เห็นเลยว่าวัตถุดิบก็เป็น part หนึ่งที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้ นี่คือข้อทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้จากการที่ผมมีโอกาสได้คุยกับ speaker เกือบ สามสิบ ท่านตลอด สอง เดือนที่ผ่านมา มันเหมือนเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่ที่มันทำให้เรามีภูมิคุ้มกันทางด้านความรู้มากยิ่งขึ้น แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราไม่ได้จัดงานนี้คนเดียวด้วยซ้ำเรามี partner ดีๆ อย่างแมคโครที่เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นศูนย์กลางรวมวัตถุดิบต่างๆ แล้วก็เขาเป็นระดับแบบเอาวัตถุดิบจากต่างประเทศ เอาปลาจากต่างประเทศ เอาเนื้อจากต่างประเทศมานำเสนอร้านอาหาร แล้วก็มี solution ดีๆ ให้ร้านอาหารมากมายเต็มไปหมด รวมไปถึงเราก็มี ซี พี ที่เข้ามาช่วยให้ความรู้ consult ในงานด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่า เฮ้ย โอ้โห ถ้างานมันดีขนาดนี้เนี่ยเรายังซื้อบัตรทันอยากมาฟังจริง ๆ เราก็ยังขายบัตรนะ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์บัตรไว้ข้างล่าง ผมมีราคาส่วนลดด้วยวินาทีสุดท้ายให้กับทุกคนกัน แล้วก็บางคนที่ดูบางคนที่ฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย อยากมาแต่ไม่มีเวลามาแน่นอน จะบอกว่าซื้อบัตรไปเถอะเพราะดูย้อนหลังได้ด้วยครับ ก็เรามีประมาณ ยี่สิบ กว่า session จำไม่ผิดกับบัตรราคาประมาณสัก พันห้าร้อย บาท session หนึ่งมันตกอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบ บาทเอง ผมว่าถูกกว่ากาแฟหนึ่งแก้วอีกนะ แต่ความรู้ดีๆ เหล่านี้มันตลอดเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงอะเอาจริงๆอะเปิดดูทั้งวันทั้งคืนอะกับราคาแค่ พันห้าร้อย บาทอะมันถูกกว่าการไปฟังสัมมนาอีก ฉะนั้นก็ใครสนใจอยากจะเข้ามาฟังก็ยังเข้ามาฟังทัน ใครไม่สะดวกมาแต่อยากไปดูออนไลน์ก็ซื้อบัตรได้เหมือนกัน นอกจากนั้นหลายคนคงคิดว่าเฮ้ยมันมีแค่สัมมนาหรอ อยากจะบอกว่าไม่ได้มีแค่สัมมนานะทุกคน อย่างของบูธแมคโครเองอะซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานอะเขาก็มี Cooking Demonstration เขาโชว์ให้เห็นเลยว่า เฮ้ย Cooking เป็นยังไง และเชฟชื่อดังมาก เชฟวิลแมนจะมาสอนเทคนิคการ Cooking เรามีโซน ซี พี ที่เป็น consult ซึ่ง consult ในที่นี้กรรมการเชฟกระทะเหล็ก มีเชฟพึก โอ้โห มีเชฟภูโต มีเชฟอื่นมากมายเต็มไปหมดเลย มาให้ consult ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ อาร์ แอนด์ ดี ธุรกิจ ในเรื่องการตลาด ในเรื่องระบบบริหารจัดการ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วจะบอกว่าไอโซนบูธตรงเนี้ยไม่ต้องซื้อบัตรก็เข้ามาได้นะ เดินเข้ามาได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องซื้อบัตรก็สามารถมารับ consult ได้ Impact เมืองทองธานี แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเรามี Import Chef มาจากฝรั่งเศสด้วยครับ เราได้เชิญเชฟเดวิดโบเน่เป็นเชฟที่เรียกว่า Celebrity Chef อะครับ จากเลอโนตเลอโนตเป็นโรงเรียนสอนทำอาหารอันดับต้นๆของโลกจากฝรั่งเศส เราเชิญมาในงานเขาจะทำ หก เมนู Cooking Show ครับ และเราสามารถเอาเทคนิคตรงเนี้ยไปเปิดร้านของเราได้เลย ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ทั้งหมดจะต้อง booking ล่วงหน้า แล้วเรายังมีบูธในงานอีก สี่สิบถึงห้าสิบ บูธให้ทุกคนได้เดินกันจนเมื่อยเลยแหละก็อันนี้คือความตั้งใจของทีมงานต่อเพนกวินที่อยากจะสร้างอะไรดีๆให้กับสังคมร้านอาหารทำอย่างนี้ได้กำไรหรอไม่ได้กำไรหรอกลองคิดดูสิ เชิญมาระดับนี้จัดใน Hall Impact ด้วยกับบัตรราคาแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเอง ถูกกว่านี้ไม่มีละ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ใครไม่ได้สะดวกมางานก็ก็เสียดายแทน แต่ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะทำให้ทุกคนได้แนวคิดที่ดีมากยิ่งขึ้น แต่ใครที่คิดว่าเฮ้ยยังลังเลอยู่ อยากให้ตัดสินใจผมเชื่อว่า หนึ่งพัน กว่าบาทที่คุณเสียไปอาจจะเปลี่ยนชีวิตหรือวิธีคิดของคุณไปเลยก็ได้ แล้วก็ใครที่อยากดูย้อนหลังก็สามารถดูย้อนหลังได้ แล้วก็สำคัญที่สุดวันที่ สิบหก ช่วงเย็น เราจะมีปาร์ตี้ลงแขกด้วยครับ เราจะทำให้ทุกคนได้มีโอกาสเป็นเพื่อนกันและรู้จักกัน ฉะนั้นใครสนใจไม่ว่าจะเป็นสัมมนาในงาน ไม่ว่าจะเป็นการเดินบูธ ไม่ว่าจะเป็น booking สำหรับเวิร์กช็อปฟรี หรือแม้กระทั่งลงแขกก็กดลิงก์สนใจซื้อบัตรหรือติดต่อทีมงานได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวทีมงานจะขึ้นลิงก์ทั้งหมดไว้ให้ ก็คลิปนี้ยาวนิดนึงแต่หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็ใครที่ซื้อบัตรไปแล้ว เจอผมในงานอย่าลืมมาถ่ายรูปกันทักทายกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในงานขอบคุณมากครับ